สำหรับวันนี้นะครับผมจะพามาเจอขาวอวบหุ่นดีน่ารัก แล้วก็ราคาเบาๆนะครับผมกับเจ้าคันนี้เลยครับผม ฮอนด้า Jazz นะครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับกับบาสเลอร์จากร้านmakmeeนะครับร้านรถยนต์มือ 2 คุณภาพดีคุณภาพเยี่ยมที่สุดในพิษณุโลกนะครับวันนี้ก็จะพามารีวิวกับขาวๆคันนี้เลยนะครับผม Honda Jazz 1.5 Hybrid นะครับผมก็จะเป็นรถเครื่องยนต์เบนซิน แล้วก็ระบบมอเตอร์ไฟฟ้านะครับก็ช่วยการประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับคันนี้สีขาวมุกนะครับผมแล้วก็จะมีกระจังหน้าสีฟ้าๆแบบนี้เลย ก็แสดงออกว่าเป็นรถใช้งานไฟฟ้าด้วยนะครับผมแล้วก็ไฟตัวนี้เป็นไฟแบบ multi-reflector นะครับผมสวยงามเลย แล้วก็มีไฟตัดหมอกด้วยนะครับ อันนี้ล้อนะครับเป็นขอบ 15 นะครับยาง Bridgestone นะครับเป็นยางใหม่เลยดอกยางเนี่ยเยอะมากนะครับเป็นยางปลายปี 19 นะครับปลายปี 19 แต่ก็คือดอกนี่คือเหมือนยางใหม่เลยยางปี 20 เลยนะเหมือนแทบไม่ได้ใช้งานเลยนะครับแล้วก็มีไฟเลี้ยวตรงซุ้มข้างนะครับผมสวยงามนะครับสไตล์แจ๊สก็จะมีตรงนี้นะครับทำให้มุมมองเนี่ยมองได้กว้างขึ้นนะครับใช้งานได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงนะครับคือลงรถมานี่คือน่ารักเลยนะครับน่ารักทั้งคนขับทั้งรถเลยนะครับอันนี้ไฟท้ายก็จะมีแบบ LED ด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมีเซ็นเซอร์ให้นะครับรอบคันเลยมี 4 จุดนะครับด้านหลังแล้วก็มีติดสปอยเลอร์หลังมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวขอเปิดดูด้านหลังหน่อยวันนี้โครงสร้างด้านหลังนี่ก็คือเดิมๆเลยนะครับไม่มีชนจากด้านหลังนะครับรอยจากโรงงานเนี่ยคือครบเลยนะครับไม่มีเปลี่ยนแปลงนะครับอันนี้ก็จะมีแบตเตอรี่ไฟฟ้าอยู่ด้วยนะครับให้ดูนะครับสภาพคือ นี่แบตเตอรี่มอเตอร์ไฟฟ้านะครับก็คือคุณภาพเยี่ยมอยู่เลยนะครับแล้วก็จะมีตัวนี้จะมีชุดเครื่องมือแม่แรงให้นะครับแล้วก็จะมีชุดปาลมยางชุดเติมลมยางด้วยนะครับแถมมาเจ้าของเดิมไม่ได้ใช้เลยนะครับนี่ชุดเติมลมยางชุดเป็นชุดป่ายางรั่วด้วยนะครับตัวนี้สามารถซื้อเพิ่มได้นะครับเติมลมก็ได้ป่ายางก็ได้นะครับยางรั่วนะครับคุณผู้หญิงคนไหนเนี่ยเปลี่ยนยางยากนะครับใช้ตัวนี้สบายมากจะไม่ยากอีกต่อไปนะครับผมชุดเครื่องมือจะอยู่ฝั่งนี้ ครบทุกอย่างที่ลากจูงแม่แรงเครื่องมือมีครบนะครับผมนี่อยู่นี่ที่เปลี่ยนยางครบนะครับแต่ถ้าซื้อรถร้านเรานี่คือก็ไม่ต้องใช้นะเพราะว่ามีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน24 ชั่วโมงโฆษณาไปอีกนะครับดูพับอันนี้ก็พับเบาะได้นะครับ ปึ๊บ พับเรียบนอนได้เลย มันจะพับเรียบตัวนี้เอาปิกนิกปูนอนได้เลยนะครับ ภายในก็ สีดำนะครับสะอาดเอี่ยมเดี๋ยวไปนั่งลองนั่งดูข้างหลังลองดูว่ามันนั่งสบายไหม ได้ปะเดี๋ยวเฟือกว้างคล่องมากนะครับตัวนี้ภายในสีดำนะครับสภาพก็ยังสวยงามอยู่นะครับโครงสร้างอะไรก็เดิมๆหมดนะครับ โอเคเดี๋ยวไปดูด้านหน้ากันคันนี้ก็เป็นกุญแจรีโมทแล้วนะครับแล้วก็กระจกไฟฟ้าทั้ง4บานนะครับก็ตัวปรับองศาก็เป็นไฟฟ้านะครับใช้งานง่ายนะครับ ด้วยปลายนิ้ว มีระบบ ปรับอากาศนะครับผม ไฟตัดหมอกมีครบนะครับ พวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับผม ถุงลมนิรภัยคู่หน้านะครับ จะมี ข้อมูลการขับขี่นะครับผม ปุ่มแสดงสถานะเนี่ยแบตตอนนี้ใช้น้ำมันอยู่หรือว่าแบตเพียงพอแค่ไหนนะมีให้บอกหมดเลยนะครับผมเลขไมล์เนี่ยเพิ่งใช้ไป 150,000 เองนะครับน้ำมันจะหมดเขาก็เตือนนะครับผมเตือนว่าหาตังค์เติมได้แล้วนะครับ มีสถานะบอกหมดเลยนะครับ สถานะเกียร์สถานะน้ำมันนะครับแล้วก็รอบเครื่องยนต์มีหมดนะครับแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยนะครับใช้งานได้ปกตินะครับ โอเคเดี๋ยวมาดูตรงกลางกัน กระจกแต่งหน้าด้วยนะครับแต่ผมชอบแจ๊สคือกระจกบังลมหน้ามันกว้างเนี่ยเห็นชัดหมดเลยนะครับก็มีคอนโซลตรงกลางนะครับสวยอ้าวฉีดน้ำฝนเรียบร้อย ยางปัดน้ำฝนยังดีอยู่เลยนะครับแล้วตอนนี้เจ้าของเดิมแถมมาให้แล้วจอทัชสกรีนนะครับเล่น FM ได้นะครับ CD ได้นะครับมีช่องชาร์จไฟมี USB แล้วก็ระบบแอร์เป็นแอร์แบบออโต้นะครับผมแล้วก็ปรับมีปุ่มปรับพัดลมนะครับแสดงเป็นดิจิตอลตรงนี้เลยนะครับ ปรับเพิ่มลดนะครับแล้วก็เพิ่มอุณหภูมิลดอุณหภูมิAC on off นะครับแล้วก็โหมดทิศทางลมปรับได้หมดนะครับมีที่เก็บของเหมือนเดิม ที่วางแก้ว แล้วก็เกียร์ออโต้นะครับคันนี้แล้วก็คอนโซลกลางก็จะมีที่วางแก้วน้ำอีก2จุดตอนนี้ก็จะมีที่เก็บของซ่อนของอีกเยอะเลยนะครับ คู่มือการใช้งานรถมีหมดนะครับผมมีครบหมดนะครับคู่มือการใช้งานยังมีอยู่ Jazz Hybrid นะครับ แล้วก็จะมีที่วางแก้วทั้งสองฝั่งเลย ก็ถือว่าใช้งานง่ายนะพวงมาลัย3ก้านเดี๋ยวไปดูด้านหน้ากันต่อนะครับผมเดี๋ยวดูราคากันก่อน อันนี้ Honda Jazz Hybrid นะครับ ปี 2012 สีขาวมุกนะครับราคา 349,000 บาทนะครับประวัติดีฟรีดาวน์นะครับ ผ่อนเริ่มต้นนะครับประมาณ 6,000 กว่าๆเท่านั้นเองนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูทางด้านหน้ากันต่อ มาดูกันด้านหน้ามีอะไรนะครับ ดูแบบนี้เหมือนเล็กนะแต่ข้างในนู่น เครื่องใหญ่มากนะครับตัวนี้ก็จะมีเครื่องแล้วก็มีมอเตอร์ไฟฟ้านะครับช่วยควบคุมล้อนะครับก็คือจะใช้ระบบไฟฟ้าเนี่ยควบคุมมอเตอร์ไฟฟ้าเพื่อปั่นล้อแทนใช้เครื่องยนต์นะครับแล้วก็จะมีเครื่องยนต์ก็คือจะมีตัวเนี้ยมาช่วยนะครับคือให้ประหยัดน้ำมันคือไม่ต้องใช้น้ำมันเลยแต่ใช้ไฟฟ้า ใช่ ไอมา MIM เฮ้ย IMA เอาซะเสียทรงเลยนะ เก็บทรงไม่อยู่เลยนะ อย่าไปเรียกไอหมานะครับ IMA นะครับผมย่อจากอะไร ย่อจากไอ้นี่เลยIntegrate Motor Assist นะก็คือช่วยระบบช่วยนั่นเองนะครับ ไม่ใช่ไอหมานะครับ โอเค มันเป็นตัวย่อของอันนี้นะครับ แล้วก็โครงสร้างเนี่ยเดิมๆหมดเลยนะครับผมแอบดูแล้วตอนนี้เดิมๆหมดเลยจากโครงสร้างด้านหน้าด้านข้างนะครับผมฝากระโปรงเดิมจากโรงงานพูดง่ายๆเลยคือ ไม่มีชนหนักแน่นอน 100% นะครับฝากระโปรงเดิมจากโรงงานเลยนะครับ มกไหนอ๋อนี่คือเดิมๆนั่นเองนะครับ โอเค ฝากช่องทางการติดตามกันก่อนนะครับ ช่องทางการติดตามนะครับ ติดตามจากแฟนเพจ Facebook นะครับ พิมพ์คำว่ามากมีรถมือสองนะครับ มีรถให้ดูเพียบนะครับ แล้วก็จะมี เนื้อหาสาระน่ารู้มากมายนะครับผม แล้วก็จะมีรีวิวด้วยนะครับผม อีกหนึ่งช่องทางติดตามนะครับผมก็จะเป็นใน Channel YouTube นะครับพิมพ์คำว่ามากมี all car service นะครับ ก็จะเจอรีวิวรถแล้วก็บรรยากาศความประทับใจในการส่งมอบนะครับผม แล้วก็ขอวันนี้นะครับ ก็ขอฝากคันนี้ด้วยนะครับ Honda Jazz Hybrid 1.5 Hybrid นะครับผม ปี 2012 สีขาวมุกนะครับ ราคาเพียง 349,000 บาทนะครับ ผ่อนเริ่มต้นเพียง 6,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ เข้ามาทดลองขับ เข้ามาชม เข้ามาคุยเงื่อนไขกันได้นะครับ สวัสดีครับ ไว้เจอกันใหม่ครับ